เดี๋ยวบอก
ที่นี่หน้าหนาว
สวัสดีครับ พบกับปิงการกลึงเหมือนเดิมครับผม วันนี้เราได้ประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ไล่ชุดสายไฟนะครับ ไปเก็บอีกทีที่บ้านนะครับ นี่เราประกอบ เรียบร้อย เมื่อกี้เราไปทดลองทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับ
สัมผัสในเป็กเป็นไง
เดินไม่อยู่ห้อง
พาน้องๆไป ล่องบืนโพ่นครับว่างหันนี่ เกียร์เป็นตีลังกาครับ <laughs> เปียกไหนบืนโพ่นว่างหันนี่เปียก
เกือบไงครับเกือบไง
เกือบไงเนาะ
ไปก็ไปกันเลยครับ
<laughs>
จะไปก็
น้องๆว่า คันสีขึ้นอีกเที่ยนี่บอกผมก่อนเด้อว่าสันผมให้ผมลงซะก่อนว่าสัน นี่เราทำการ พ่นสีประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเก็บชุดไฟนะครับ เขาไปเก็บในบ้านนะครับชุดไฟ นี่เรามาพ่นสีอยู่ทงหน้านะครับ
อ่านดูแบบ บอกเขาได้ของข้าโบ
ตอนนี้กำลังล้างขี้โคลนออกนะครับ ล้างขี้ตมพี่น้องบุก บุกแล้วครับมาล้าง ประมาณนี้ครับขั้นนี้ คือว่านะครับหลักๆก็ไปว่านปุ๋ยนะครับ ที่แรกเพิ่นว่าเอาแต่ตัวรถหางบ่เอานะครับ ผมเลยว่า เฮ็ดไปคือเก่าแหละเพื่อได้ใช้ เพื่ออยากสีดนะครับ เพื่ออยากสีด ปุ๋ย เกล็ดนะครับ ปุ๋ยทางใบเนาะ ประมาณนี้ครับ ล่างทางในน้ำเนี่ย
ข้างในเลย
มุดเข้ามาทางในนี่
คุณจะไป นี่สีล่างคนทั้งนึงนะ เป็นสีล่างคนสีขาวอะไร ทำเรื่องสีตัวเลย
สีชมพู ตัดน้ำเงินนะครับ
มันก็เด่นอยู่ตัวล่ะว่ามันมันสิบ่เด่นมันก็เด่นอยู่ ขนาดมีแตะเภาซื่อๆก็
ชอบแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ เก็บงานพร้อมส่งนะครับ เก้าอี้ตัวหลังนี่เอาว่างไอ้เครื่องพ่นยานะครับ เครื่องฉีดยา ประมาณนี้ครับ สำหรับ พี่ๆนะนะท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ตอนนี้ เรามีการ โปรเจกต์ใหม่นะครับ ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งคันนะครับ คันแรกนะครับทำไอ้เครื่อง อิเซกินะครับสิบเจ็ดแรงนะครับ สามสูบนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ เกียร์รถยนต์นะครับ แล้วก็ต่อ มาที่เกียร์โฟนะครับ คันแรกนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ได้ไปแล้วคันแรก สำหรับท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ เรื่องราคาให้โทรมาคุยนะครับ เพราะว่ามีหลายรุ่น ครับสองครับสี่ แล้วก็ เครื่องอิสกินะครับ แต่ละ อย่างก็ หลายราคานะครับ
ปิดก๊อกน้ำปิดก๊อกน้ำปิด ปิดก๊อกน้ำ
นี่นี่นี่ ประมาณนี้ครับ ให้ดูรอบๆ ดูรอบๆนะครับ บางคันก็ฉีดหน้าบางคันก็ฉีดหลังตามสั่งนะครับ ตามสั่งครับ ตามสั่งกันเลย บางคนชอบฉีดหน้านะครับบางคนก็ชอบฉีดหลังนะครับ จัดให้ตามคำขอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ศูนย์เก้าสาม เฮ้ยศูนย์เก้าแปด จำเบอร์ของบ่ได้อันนี้ห้ามเอ้ย ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสามศูนย์สี่ศูนย์สี่แปด ปิงการกึ่ง นะครับ อยู่ที่บ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วงอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จัดส่งทั่วประเทศครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกล่าวคำว่าสวัสดีครับ